สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เรื่องราวในคลิปนี้อันนี้จะเป็นคลิปเช้าของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2567 หรือ 2024 เนาะเพื่อนๆ แต่ว่าผมทำในวันที่ 22 ไงผมก็เลยต้องแบบทวนวันที่นิดนึงนะครับ เราจะมาติดตามสถานการณ์ Miss Planet International ซึ่งกัมพูชาเป็นเจ้าภาพคนที่เป็นเจ้าของคือโปรตุเกสนะครับ ชาวโปรตุเกสนะ เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าคือถ้าเราพูดคลิปนี้ในวันที่ 23 คือเมื่อวานคือวันที่ 22 นะครับว่านางงามของพวกเขาของเราด้วยนะนางงามของเราด้วยเพราะว่าไทยก็ส่งน้องดินสอสีไปนะครับ ไปทำอะไรที่ไหนบ้างนะครับ ไปทำอะไรที่ไหนบ้าง มันก็มีนะครับคลิปวิดีโอนิดๆหน่อยๆนะครับ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อันนี้ไม่มีเสียงด้วยนะเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรเนาะ
เราดูตามภาพเดี๋ยวผมบรรยายตามภาพกันแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ดูไปด้วยกันนะครับ คลิปประมาณเกือบ2นาทีนะ เขาก็เช้ามานะครับ น่าจะออกจากโรงแรมเสร็จแล้ว แต่เช้าๆเลยเขาก็นั่งรถบัสนะครับ หรือว่ารถทัวร์เนี่ยขนส่งไปที่ ลานกว้างๆที่เป็นพื้นดินลานหนึ่งนะ ตามกิจกรรมนี้ผมรู้นะว่าไปทำอะไรมานะครับ แต่เราดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็ดู ไม่แดดมากสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ร้อนพอสมควรแล้วก็ดูแบบ น้องๆได้ใส่หมวกกันบ้างไหมเนี่ยคือน่าสงสารนะ ถ้าไม่ได้ใส่หมวกเนี่ยน่าจะได้ใส่กันทุกคนนะครับ ก็มีน้องๆนักเรียนนะครับ มีน้องๆนักเรียนแล้วก็มีสาวงามนะครับเขาก็แต่งตัวเป็นเสื้อสีขาวกันซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีสายสะพายนะครับ แล้วก็ มาร่วมงานอยู่ริมน้ำน่าจะเป็นริมบึงหรือริมคลองยาวๆนะครับ สักคลองหนึ่งแล้วก็น้องๆเขาต้องเข้าไปอยู่ในเต็นท์นะมีพวกช่างพงช่างภาพถ่ายรูปกัน เรียบร้อยเลยนะครับก็มีการเก็บภาพ ทีนี้น้องๆก็จะเริ่มที่จะ ไปรวมตัวกันในเต็นท์นะครับ อันนี้คือเอาจริงๆนะ ถ้าคนไม่รู้เลยเนี่ย อย่างผมเนี่ยถ้าแบบเพิ่งเข้ามาดูนะ ไม่รู้เลยเนี่ยคือ ไปทำอะไรวะ นี่คือกิจกรรมของนางงามนะเพื่อนๆ เป็นกิจกรรมหนึ่งของนางงามนะ ที่เขาจะต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์นะครับ ระหว่างประเทศระหว่างกันและกัน แล้วก็เหมือนกับไปดูงานด้วยนะครับ ไปดูงานกับสถานที่ต่างๆ ที่ทางเขมรเนี่ยเขาจัดไว้ให้นะครับ ก็ต้องไปร่วมกิจกรรม คือการร่วมกิจกรรมเนี่ย อันที่หนึ่งแหละเรื่องของความสัมพันธ์นะเรื่องของความสัมพันธ์ของนางงามนะครับที่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันอันที่สองเนี่ยผมมองว่าเป็นแนวเรื่องของความมีน้ำใจนะครับแล้วก็ น่าจะมีคนคอยดูบุคลิกท่าทางน้องแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำอะไรอย่างไรบ้างแล้วก็ มีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนไหมอะไรทำนองนั้นนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะให้ดูนะครับนอกจากชุดนี้แล้วเนี่ยผมงงมากมีอีกชุดหนึ่งนะ นี่ผมต้องเปิดเสียงดังๆนิดนึงนะครับ
Australia, Bangladesh,
อันนี้
Belarus, Brazil, Cambodia, Cameroon, Colombia, Cote d'Ivoire, Czech Republic, Democratic Republic of Congo, Ecuador, Greece, Hong Kong, India, Iran, Jamaica, Japan, Kazakhstan, Kenya, Korea, Kyrgyzstan, Laos, Latvia, Malaysia, Mexico, Mongolia, Denmark, Nepal, Philippines,
เมียนมานี่ส่งใครมาวะเนี่ย
Bolivia,
เราดูไปก่อนนะ
Sri Lanka,
เป็นการ
Thailand,
แนะนำตัวนะเพื่อนๆ
USA, Venezuela, Vietnam, Gambia, Zimbabwe,
อ้าวไทยหายไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ ไทยอยู่ไหนวะ
Afghanistan, Australia, Bangladesh, Belarus, Brazil, Cambodia, Cameroon,
เพื่อนๆเดี๋ยวไทยไปไหนอะงง
Colombia.
ไทยไปไหนวะ เดี๋ยวนะไทยไปไหนไทยไปไหนอันนี้คือ ไม่รู้ว่าไปร่วมงานอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าไปร่วมงานอยู่ตรงไหนไปเขาบอกว่าเป็นtree planting activity นะครับก็คือเหมือนก็จะไปปลูกต้นไม้นั่นแหละนะครับแต่ว่าทำไมต้องมีการเปลี่ยนชุดก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้ว่าปลูกต้นอะไรนะครับแต่ว่าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยที่ผมบรรยายไปในคลิปแรกนี้อันนี้ไปปลูกต้นปาล์มเขาบอกว่าปลูกต้นปาล์ม 2,000 ต้น นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งอันนี้ผมก็เฉยๆนะคือไม่รู้ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็อาจจะเป็นส่วนที่ดีแหละนะครับก็ให้น้องๆเขาไปปลูกต้นไม้นะครับแต่ 2,000 ต้นนี่ใครบ้างคือคนละต้นใช่ไหมคือต้องมีทีมงาน 2,000 คนที่จะต้องไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ปลูกต้นไม้ช่วยกันนะครับน้องๆก็ทำได้แค่คนละต้นเท่านั้นแหละนะครับเพื่อเป็น ภาพพจน์เป็น image อันนึงนะครับก็ว่ากันไปนะ แต่ทีเนี้ยกิจกรรมต่างๆมันก็ดำเนินไปนะครับก็ไอชุดเขียวก็คงอีกอันนึงแหละนะครับที่เห็นก็เป็นการแนะนำตัวของแต่ละประเทศแต่ผมไม่เห็นไทยแลนด์จริงๆเมื่อกี้เนี้ยรบกวนช่วยบอกหน่อยนะครับถ้าเจอนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้มาพูดอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆไปดูกิจกรรมของทุกคนก่อนทีนี้มื้อเย็นครับ มื้อเย็นเหมือนกับที่ปกผมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าสุดหรูนะครับกับการปาร์ตี้สุกี้ตอนเย็นอันนี้คือ เป็นเมนูต้อนรับนางงาม Miss Planet International เหรอเนี่ย คือไปเหมาร้านสุกี้ร้านหนึ่งแล้วคุณก็ปล่อยให้นางงามนั่งโต๊ะแล้วก็กินกันไปอย่างเงี้ยใช่ไหมนี่คือคุณพยายามนำเสนออัตลักษณ์ ของอาหาร ของเขมรหรือ ที่ทำภาพนี้นะครับภาพนี้ นี่ถ่ายอยู่ในร้านนะครับ นี่ Miss Planet Cambodia นะครับแล้วก็ถ่ายคู่กับ Miss Planet Indonesia นะครับ ก็ว่ากันไปนะทีนี้ผมงงว่านี่น้องดินสอสีกลับไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไมไม่ค่อยเห็นภาพเลย หรือมันตั้งใจที่จะเขี่ยไทยออกวะเนี่ยคือไม่ค่อยเห็นภาพคนไทยเลยนะเอาละ ทีนี้คือเป็นภาพหรูสุดแล้วใช่ไหมจนทำให้โลกโซเชียลนะครับเพื่อนๆบนโซเชียลเนี่ย นะครับได้มีการเปรียบเทียบระหว่าง Miss Planet International ปี 2024 นะครับในกัมพูชาเปรียบเทียบกับ MGI ก็คือ Miss Grand International ปี 2024 ที่ไทยซึ่ง เราเนี่ยไปจัดผมไม่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมหรือร้านอาหารเดี๋ยวนะขออ่านนิดนึงพอดีว่าไม่ได้อ่านมานะครับเขาบอกหรือเปล่าก็ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกเหมือนกันว่าเป็นนะครับเป็นที่ใดแต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่ร้านอาหาร นะครับที่หนึ่งนะครับที่เป็นรีสอร์ทระดับ high-end ระดับ grand แล้วก็มันก็ต้องเป็นโรงแรมนะครับแต่อาหารที่เสิร์ฟเป็นอาหารไทยครับเป็นอาหารไทยที่มีทั้งรูปแบบในรสจัดจ้านแล้วก็ในรูปแบบที่รสกลางๆซึ่งจะเป็นการนำเสนอดินเนอร์อาหารไทยนะครับที่จะแสดงให้เห็นว่า อาหารเหล่านี้คืออาหารที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอาหารเหล่านี้เนี่ย เป็นของไทยโดยแท้รสชาติแบบไทยๆอาหารที่ทั่วโลกเขาบอกว่าอาหารไทยเนี่ยก็ติดหนึ่งใน top 3 top 3 หรือว่า top 5 ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ นะครับเป็นประเทศหนึ่งที่มีอาหารอร่อยที่สุดในโลก จริงๆเนี่ยการนำเสนอมันควรนำเสนอแบบนี้นะครับนำเสนอให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของอาหารนะครับที่มีนะ เห็นวันก่อนนี้ก็นางงามเขาก็ลงรูปว่ากินขนมจีนนะครับเหมือนโรงทานเขาบอกเงี้ยแต่จริงๆคือน้องเขาอาจจะหิวเพราะว่ามื้อแรกที่เขาได้รับประทานกันก็คืออะไรครับไข่ชะอมปลาทูนะครับเผลอๆเป็นน้ำพริกกะปิด้วยผมไม่แน่ใจว่าใช่น้ำพริกกะปิหรือเปล่าปรากฏว่าหลายคนผมเชื่อว่าน่าจะทานไม่ได้แล้วเขาก็คงไปหาทาน นะครับตามร้านอาหารผมเห็นคลิปอยู่แล้วก็ทานในลักษณะแบบว่า ภาชนะเขาเป็นโฟมอะไรอย่างเงี้ยผมดูแล้วโอ้โหอนาจใจมากเลยนะผมสงสารนางงามชุดนี้มากเลยเอาละทีนี้ผมอยากพาไปดูอันนี้ครับผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมรูปนะครับรูปที่มันสื่อออกมา ใน Facebook นะครับ ใน Facebook ของทาง Miss Planet International นี่ทำไมรูปมันน้อยจังแล้วก็หลังจากนั้นนะ ก่อนหน้านี้นะครับในเรื่องของการไปทำกิจกรรมเนี่ยนะครับก่อนที่จะถึงดินเนอร์เนี่ยก็มีคนลงรูปเปรียบเทียบว่าตอนที่มี Miss Grand International ปี 2024 เขาพาไปเนี่ยสวนสนุกนะครับสวนสนุกที่มีมาตรฐานระดับสากลระดับโลกนะครับแล้วก็ไปนี่ไปดูหมูเด้งจำได้ไหมนางงามไปดูหมูเด้งกันแล้วเขาก็แจกนะครับกางเกงช้างกับเสื้อยืด ที่มี MGI เนี่ยให้กับสาวงามทุกคนเลยนะครับอันนี้สาวเมียนมาเนี่ยโหโผล่หน้ามานี่ชัดเจนเลยตอนที่ไปสวนสัตว์เขาเขียวนะครับที่ชลบุรีนะครับที่ไปดูหมูเด้งกัน เนี่ยนี่คือกิจกรรมนางงามที่เขาไปกันนะครับที่เป็น MGI นะครับแล้วก็สถานที่สวยๆนะครับไปดูงานบ้างไปทำกิจกรรมบ้างนะครับเขาก็เอามาเปรียบเทียบกันทีนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูในสื่อนะครับ ทำไมผมถึงได้เกิดความสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันรูปมันน้อยจังผมก็ได้เข้าไปดูใน Miss Planet International Fan Page นะครับก็คือเป็นเพจของเขาเนี่ยมีผู้ติดตาม 2.2 แสนนะแต่ผมไม่เข้าใจเรื่องหนึ่งว่านะครับ รูปภาพต่างๆที่การเป็นการทำกิจกรรมนะครับหรือวิดีโอเนี่ยมันไม่ค่อยมีครับเพื่อนๆมันน้อยมากก็มีรูปเนี่ยเขานั่งอยู่ในเต็นท์เนี่ยลงรถมานะครับอันนี้ผมขออนุญาตลากไปเรื่อยๆนะ นี่ก็อยู่ในเต็นท์แล้วก็มีการต้อนรับก่อนที่น้องๆเขาจะไปปลูกต้นไม้ก็มีกล่าวต้อนรับ
អញ្ចឹងយើង ត្រូវនិយាយ ភាសាដើមគាត់
เนี่ยก็จัดเต็นท์เอาไว้ให้นะครับจัดเต็นท์เอาไว้ให้ น้องๆก็นั่งร้อนๆกันไปนะครับ เขาก็คงคิดอยู่เหมือนกันแหละว่ากูมาทำไมวะเนี่ย
4ក៏
กิจกรรมแดดๆเนี้ยน้องคือนางงามเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะมากันหรอกไอ้แดดๆร้อนๆเนี่ยนะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะแล้วก็ผมดูแล้วอย่างที่บอกนะครับรูปไม่ค่อยเจอผมก็เลยไปดูสื่ออื่นๆเนี่ยเขาก็มีสื่ออื่นๆให้ดูนะเขาก็มีเว็บไซต์นะครับมีTikTok Instagram เราไล่ไปทีละตัวเลยไปดูที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ปรากฏว่าผมจะบอกนะในเว็บไซต์ไม่มีแกลเลอรี่เลยครับคือจริงๆเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยนะ อะไรพวกนี้เนี่ยเกี่ยวกับงานประกวดมันจะต้องมีนะครับในส่วนของที่เรียกว่าแกลเลอรี่นะครับเพื่อที่จะโปรโมทรูปกิจกรรมต่างๆรูปล่าสุดที่เห็นคือรูปที่อยู่ในสนามอันนี้ไม่รู้ว่าใช่ปัจจุบันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะอันนี้ของปีไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไอ้ที่รูปอยู่ในสนามกีฬาเนี่ยนะครับที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้นะฮะคือผมบอกเลยนะไม่มีคำว่าแกลเลอรี่ครับมี home มีแอปพลิเคชันเราคลิกเข้าไปเจออะไรโอ้โหโหลดช้าด้วยไม่เจออะไรนะเพื่อนๆไม่เจอจริงๆขอโทษนะแล้วก็มีข้อมูลของอังกอร์วัดครับนี่แอปพลิเคชันว่างเปล่าอ๋อมีการกรอกอะไรวะคุณไม่เข้าใจ โอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วไปดูอังกอร์วัดอังกอร์วัดก็คือว่าเป็นประวัติคร่าวๆของอังกอร์วัดเอามาใส่เพื่อในเว็บไซต์อ่ะเพื่อนๆงงไหมอ่ะกูไม่เข้าใจกูต้องการข่าวอ่ะไม่ได้อ่ะรูปภาพกูก็ไม่ได้อ่ะห่วยแตกมากครับเพื่อนๆเอาทีนี้ไปดู Instagram นะ Instagram มีอะไร Instagram รู้สึกว่าจะมีนะครับรูปต่างๆนะครับ เกี่ยวข้องบ้างไม่เกี่ยวข้องบ้างนะรูปของนางงามนะแต่รู้อะไรไหมไม่มีใครเข้าไปคอมเมนต์อะไรเลย นะครับล่าสุดมีรูปที่ไป ผมเข้าไม่ได้นะผมไม่มีรหัส Instagram นะครับ ก็มีที่ไปปลูกต้นไม้อยู่นะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยไม่มีใครเข้ามาคอมเมนต์อะไรเลยขึ้นเป็นศูนย์หมดเลยนะเรื่องของการคอมเมนต์เว้ย สุดยอดนะครับ มีใน Instagram มีนะ แต่ว่าก็มีเป็นส่วนน้อยคือจริงๆเนี่ยรูปในระหว่างวันผมว่าควรมีเยอะมากๆนะแล้วสุดท้ายนะครับไปดูที่ TikTok ครับไปดูที่ TikTok ปรากฏว่าที่ผมกดให้ดูที่เป็นเสื้อเขียวนะฮะรับชมไปแล้วนะก็คือประมาณ13ล้านนะครับมีการคลิกดูประมาณ13ล้านที่เหลือก็ในระดับหมื่นนะ 19.3K อย่างเงี้ยแล้วก็ใน TikTok ทั้งวันมีอยู่แค่คลิปเดียวครับที่ผ่านมา คลิปของเมื่อวานไม่มีด้วยมั้งเนี่ยอันนี้ก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวผมคลิกดูก่อนนะ
សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នា
อ๋อใช่
បងប្អូននេះនាង ឈ្មោះ
วันที่6 เดือน11โอ้โหนานเลย
ចៅ ឈិន។
คือพูดง่ายๆมันไม่ได้มีการอัปเดตข่าวสารเท่าที่มันควรจะเป็นครับ คุณอย่าลืมนะว่าคุณคือ Miss Planet International คำว่า International นั่นหมายความว่าอะไรเพื่อนๆหมายความว่ามันคือระดับโลกแล้วระดับโลกระหว่างประเทศมันควรที่จะมีการอัปเดตอะไรที่ บ่อยๆค่อนข้างมากตามกิจกรรมตามนางแบบหาช็อตเด็ดๆสวยๆงามๆทำวิดีโอหรือภาพถ่าย เอาภาพนิ่งมาทำเป็นภาพวิดีโอก็ได้เป็นสไลด์เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้แต่นี่ครับแทบไม่มีเลย ผมบอกเลยนะห่วยมากนะครับกิจกรรมนี้ ล่มตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้รับรู้เป็นการอัปเดตให้รู้ว่ามันน่ะจัด Miss Planet International ได้ห่วยแตกมากกว่า MGI ของเราซะอีกนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆมาได้ภายใต้คลิปวิดีโอนี้กับในเรื่องที่ผมนำเสนอนะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่มันได้เอาไปทำกันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบด้วยกันแล้วกันนะครับภายใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับหน้าที่ของผมในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในช่วงเวลากลางวัน สวัสดีครับ